You're listening to the Standard Podcast เสียงจาก Pop Culture ที่เราอยากให้คุณได้ยินโลกคือละครพอดแคสต์พอดแคสต์ที่ชี้ชวนให้คุณมาดูละครและย้อนดูตัวสำรวจโลกจำลองที่สะท้อนสังคมไว้นในนั้นกับผมนุยอารันหนองพลครับปั๊มวิรวัติอาจตามนัทครับ พราะอายุมันเป็นแค่ตัวเลขครับความรักไม่จํากัดวัยระหว่างพระเอกนางเอกจึงเบ่งบานอยู่เสมอแต่ทําไมทําไมช่วงนี้ละครประเภทนี้มันถึงกําลังมาเป็นเทรนใหม่หรือเปล่าหรือว่าละครแนวนี้กําลังสะท้อนภาพสังคมในปัจจุบันอยู่อย่างไรวันนี้โลกคือละครขอชวนคุยเรื่องนี้กันนะครับกับผมเนื้อ,อรันหนองพลครับปั๊มวีรวัต์อจุตมนัทครับสวัสดีครับพี่ปั๊มสวัสดีจะนนุชคือแบบวันนี้ที่เราคุยกันตอนแรกตั้งหัวข้อมาบอกว่าเฮ้ยกินเด็กเป็นอมะตะทำไมละครแบบ นางเอกแกกว่าพระเอกอถึงกําลังมาแล้วเราก็อยากชวนคุยเรื่องนี้กันเพราะว่าอย่างล่าสุดที่เราเห็นกันก็คืออย่างเรื่องให้รักพิพากษาที่เพิ่งจบไปแต่จริงตัวอย่างละครแบบนี้หนูว่าจริงๆถ้าหากว่าใครไม่ทันได้สังเกตอะ่ะมันมันมีมาพอสมควรเลยเหมือนกันนะคะก่อนอันนี้เช่นอย่างเรื่องเกมรักเอาคืนของคุณนุ่นวรนุษย์ที่พระเอกคือน,น้องจอร์จเบยอ่านนะคะ น้องป้องน้องป้องชอบมากหรืออย่างขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอของพี่แอฟทักษออนกับคุณต่อธนาพบอะไรเงี้ยหรืออย่างเรื่องล่าสุดพฤษภาธนวา ใช่ไหมครับหลักแท้แค่เกิดก่อนอะไรเงี้ยหรือเร็วเร็วนี้ก็มีอีกหลายโปรเจกต์เลยโดยเฉพาะอย่างที่คิดว่าใกล้น่าจะออนแอร์ละคือการัตรักของพี่แอนทองผสมกับคุณเจมจิที่พี่แอนไม่เล่นละครหลายปีแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันหรืออย่างโปรเจกต์ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปนะฮะมัจเจย์ยัยสุดตาคุณเจนิทเทนโพสุวันแล้วก็คุณกราฟขนาวุญซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปว่าเป็นยังไงแต่เราเห็นพอสมควรเนาะโอ๊ยลืมเรื่องหนึ่ง ใช่รักใช่ไหมที่หัวใจต้องการนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ฟังหรือคุณผู้ชมนึกออกว่าเฮ้ยมีเรื่องอะไรอีกพิมพ์คันเข้ามาบอกข้างล่างได้นะครับตั้งล่างคอมเมนต์เลยที่เราอยากหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาคุยกันเพราะว่าเราเห็นว่ามันเป็นเทรนด์จริงนะพี่ปั๊มเพราะเราเห่าเฮ้ยแล้วทำไมนางเอกแก่กว่าพระเอกแม่งกลายเป็นประเด็นวะ พี่ว่าพี่ว่ามันเป็นมุมมองของผู้หญิงเกิดมุมมองของสังคมที่มองผู้หญิงเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยน,นะครับลองแบบถ้าเกิดลองมานั่งย้อนกันนิดนึงอะ่ะว่าถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ยความโรแมนติกมันเกิดขึ้นว่าผู้หญิงอายุน้อยอเจอผู้ชายที่อายุมากกว่าอ,อย่างที่เราได้ดูในละครหลายๆเรื่องในยุคเก่าอย่างสลักจิตเอ้ย ดาวพระศุกร์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเออหมูแดงอย่างเงี้ยคือพระเอกขาวพ่อหมดเลยแล้วคือกลายเป็นความโรแมนติกแต่พอพูดถึงผู้หญิงที่อายุมากกว่าแล้วมาเจอเด็กเนี่ยทุกเรื่องจบแบบโศกนักกรรมอาเรื่องคลาสสิกมากข้างหลังผ้าป่ากรามเทพความรักครั้งสุดท้าย,าายใช่หรือว่าแบบเอาเอาแบบบ้านๆเมโลดรามาสดุสดๆเช่น คุณหญิงเบาตั้งอย่างเงี้ย <c oughs> คือละคร <c oughs> แต่ว่าคือเมโลดรามมากแล้วแบบก็ยี่โบกหน่ะ <c oughs> พี่ละครอะไรนะคุณหญิงเบาตั้งซึ่งหรอใช่ซึ่งมันเป็นละครแบบกลางวันช่องเก้าแล้วแบบว่ามีหลายตอนมากแล้วก็คือเป็นเรื่องของแม่ที่แย่งผัวลูกออลูกแย่งผัวแม่อะไรประมาณอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะออกมาเป็นคาแรคเตอร์ว่าเป็นแบบผู้หญิงเลือดจะไปลมจะมาค<ะ>ือเป็นแบบผู้หญิงอายุมากแล้วแล้วก็แบบอาพอมีแฟนแล้วก็รู้สึกว่าแฟนเด็กกว่าหึงหวงมันจะมีแนวคิดว่าเออมันคือการปลอกลอกเข้ามาในหัวทันทีอะไรอย่างเงี้ยพี่มองประเด็นนี้ว่าออผู้หญิงสมัยก่อนอยู่ในภาวะพึ่งพิงผู้ชายผู้ชายดังน,นั้นนีการที่เขาได้แต่งงานกับผู้ชายที่อายุมากกว่ามันหมายถึงการที่เขามีหลักประกันที่มั่นคง ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ผู้หญิงเองหน้าที่ที่คนมองที่สังคมมองเขาเขามีหน้าที่หลักๆก็คือการเป็นแม่และเมียใ,ในยุคเก่านะอพอทีนี้เนี่ยการที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้แต่งงานนั่นหมายความว่าคุณละทิ้งหน้าที่ของคุณไปแล้วอาเพราะว่าไม่ได้เป็นทางเมียแล้วไม่ได้เป็นท้งแม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้ทางเมียและแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันพอเมื่อสังคมมันผ่านไปเนี่ย ผู้หญิงมันเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนไปผู้หญิงเริ่มออกมาทํางานเริ่มออกมาหาไรายได้มีอาชีพแล้วก็เริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองอดังนั้นเนี่ยเรื่องเหล่าเนี้มันมัน,ม,นมันคือเป็นเรื่องปกติไปแล้วว่าเขาอาจจะใช้เวลาในช่วงวัยสาวของเขา่ในการโฟกัสกับงานเพื่อความสําเร็จบางอย่างเพื่อการหาคุณค่าในตัวเองบางอย่างเมื่อเวลาล่วงเลยไปอะ่ะผู้ชายในวัยเดียวกันก็จะแต่งงานไปหมดแล้วออแล้วก็ผู้หญิงที่ เติบโตและเห็นคุณค่าของตัวเองในระดับเนี้ยคงไม่มีใครที่ต้องการผู้ชายเป็นผู้นำแล้วละ,ะออดังนั้นเขาก็อาจจะเริ่มหันมามองเด็กกว่าก็ได้แล้วก็มันก็ไม่เห็นมันก็ไม่ได้เห็นแปลกแล้วนี่สมัยเนี้ยถึงจะแบบเด็กกว่าหรือโตกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หน้าที่ในครอบครัวมันก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วว่าคือมันชัดเจนว่าคุณผู้ชายต้องเป็นช่างเท้าหน้าผู้หญิงต้องเป็นช่างเท้าหลังอ,อะไรอย่างเงี้ย เท่ากับว่าสิ่งที่เราได้เห็นจากละครทุกวันนี้ที่หากว่าตัวละครหญิงเมยูมากกว่าพระเอกเด็กกว่าส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นภาพแทนของผู้หญิงเก่งผู้หญิงโสดผู้หญิงที่รู้สึกว่าฉันไม่ต้องการอะไรมาเติมเต็มความรักอจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะคิดถึงใช่ถูกต้องแล้วก็คือพี่เคยอ่านงานวิจัยของเป็นมหาวิทยาลัยที่อังกฤษเขาก็พูดว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผู้หญิงที่โสดม,มีอายุยืนยาวกว่าผู้หญิงที่แต่งงานด้วยนะใช่มีความสุขมากกว่าแน่นอนมีเวลาดูแลตัวเองมากกว่า,าและเป็นกลุ่มผู้หญิงที่ใช้เงินในการช้อปปิ้งเพื่อหาความสุขามามา,มาให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมาย ใหญ่พอสมควรสําหรับสําหรับตลาดทุกตลาดรวมทั้งละครเดี๋ยวเราจะพูดปิดท้ายว่าเพราะอะไรมันถึงพูดเรื่องนี้กันเกิดขึ้นแล้วก็พอทีนี้มาลองเราลองมาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าแบบสมมติว่าตัวละครในแต่ละเรื่องที่เราเล่ากันมาเนี่ยค,คือเขามีคาแรคเตอร์อะไรบางอย่างที่คล้ายๆกันนั่นก็คือการมุ่งมั่นที่จะสร้างความสําเร็จให้ตัวเองค่ะอืมเอาอย่างเรื่องแรกก่อนให้รักพิพากษาน่าทูล์เฟอย่างให้รักพิพากษาเนี่ย อย่างที่ชาเนี่ยก็ค,ค,คือว่าเขาเองเนี่ยก็มุ่งมั่นที่จะเป็นหุ้นส่วนของลอส d h a r าวีก็คือบริษัทที่เขาทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเขาเคยเจ็บช้ำม,มาด้วยแหละว่าแบบอมีแฟนเก่าซึ่งดูถูกเหยียดยามเขาทุกอย่างดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาทําอยู่ก็คือการพิสูจน์ตัวเองอแล้วก็ในจังหวะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่ามันมันไม่ได้มีเรื่องราวรักเข้ามาอย่างเงี้ยเขาก็คงมุ่งมั่นกับการทํางานนะของเขาไป ไปเรื่อยๆอ,อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ว่ามันก็เป็นความน่ารักอย่างหนึ่งคือว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาแล้วประเด็นคือผู้ชายคนนี้มองทิชาเป็นไอดอลอเราลองมองกลับไปสิว่าถ้าเกิดสมมติเป็นสมัยก่อนะการที่ผู้ชายคนหนึ่งมองผู้หญิงเป็นไอดอลนี่มันก็ดูไม่แมนนะอ๋อใช่อย่างเช่นหนูมองว่าพิตินาคริสตินากินล่าหรือมาชาเป็นไอดอลอะไรเงี้ยเป็นตูดงตกโตขึ้นมา <laughs> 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 ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <c oughs> แต่นึกออกว่าถ้าิวก่อนถ้าเป็นแบบผู้ชายมองผู้หญิงเป็นไอดอลอะไรเงี้ยเออมันก็คงมันเป็นการลดทอนความเป็นชายเเนาะในโลกที่ชายเป็นใหญ่อ <c oughs> <ช>ะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออพอมองกลับกันในอย่างให้รับพิพากษาตัวละครของคิวนีน่คือน้องกองทัพพีอะไรเงี้ยที่แบบพี่ทิชาแบบเฮ้ยเวลาเขาดูตาเป็นประกายมากเลยรู้สึกว่าอ๋อมันเหมือนแบบการชื่นชม มันันลิดขั้วกันนะ,ะเราเรา,าจะาไม่ต้องจำจำเป็น,จ,ปนจะต้องแบบโอยผู้ชายจะต้องดูหน้าชื่นชมกว่าเสมออะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าอย่างย,าง,ยางกองทัพพิกในเรื่องเขาคิวเนี่ยเขาเหมือนกับเด็กหลงทางนะแล้วเขาก็มาเจอแบบผู้หญิงคนหนึ่งตัวเองก็ไม่มีแม่ด้วยพอามาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบทําให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วโตขึ้นเขาอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันผสมผสเนรรวมกันนะแล้วมันก็เลยกลายเป็นความน่ารักกุ๊กกิ๊กนะครับหรือว่าอย่างตัวของแพนเค้กในเรื่องรักใช่ไหมที่หัวใจต้องการเนี่ย เอ,อคือพี่ว่าเรื่องเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันเป็นซีรีส์เกาหลีที่มารีเมคแหละอออพอะนี้มันก็พูดถึงความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างลึกซึ้งผสมกวนแล้วก็ตัวตัวของแพนเค้กเองในเรื่องเนี่ยเขาก็าชื่อนาจัยมั้งถ้าเกิดจัยใช่ไหมนาจัย่ยเขาก็เป็นคนมุ่งมั่นเหมือนกันในการทํางานในการใช้ชีวิตของเขาแล้วก็ได้ไปเจอกับเด็กหนุม่ม อืมอันนี้จาไม่ค่อยได้นะว่าจะเคยผูกพันกันตอนเด็กๆหรืออะไรซัมติงอะไรบางอย่างตอนเด็กใช่แล้วก็มาดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ผู้ชายกลายเป็นคนที่มาทําความสะอาดทําอะไรในบ้านให้ทุกอย่างอะไรเงี้ยอันนี้มันก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่จําเป็นนี่นาที่ผู้หญิงจะต้องทําทุกอย่างภายในบ้านผู้ชายก็มีสิทธิ์เอาอกเอาใจผู้หญิงได้ไม่ใช่แค่การซื้อของแต่เป็นการทําอะไรเล็กๆน้อยๆให้กันอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็ มันก็เป็นความน่ารักที่ผู้หญิงต้องการแต่ผู้ชายที่อายุมากกว่าทําให้ได้ไหมอ่ามันก็เป็นคําถามที่น่าสนใจบางทีมันก็จะเกิดขึ้นกับเฉพาะผู้ชายที่อายุน้อยกว่าที่สนใจที่จะดูแลแฟนของเขาอะไรเงี้ยอสองเรื่องนี้เป็นเป็นภาพแทนที่ค่อนข้างชัดเจนของยุคนี้ที่ว่าเอ้ยแล้วทําไมผู้หญิง ไอ้บทบาทของทางบทบาททางเพศอ,อ่ะจะถูกสลับสับเปลี่ยนกันไม่ได้หรอซึ่งพอมันสลับสับเปลี่ยนมาปุ๊บผู้หญิงเป็นแบบนี้ผู้ชายมาเป็นแบบนี้รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ขัดเขืนอะไรอะ่ะม,มันเป็นเรื่องที่กลับรู้สึกว่าน่ารักด้วยซ้ำหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะชอบเด็กหนุม่มหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วมันพี่ว่ามันก็มันก็ เอาจริงๆอ่ะถึงแม้แต่แต่ในในสังคมที่เราอยู่ก็ตาม,มแม้แต่คนที่ผู้หญิงที่แต่งงานกับผู้ชายอยู่มากกว่าบางทีเขาก็หาเลี้ยงผู้ชายก็มีนะ <No. S 1> อแบบผู้ชายบางคนก็ไม่ได้การันตีว่าอายุมากแล้วจะกลายเป็นผู้นําได้ uh. เราเห็นหลายๆครอบครัวที่เป็นแบบนั้นอ,อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นสมัยนี้มันก็ยิ่งยิ่งผู้หญิงเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองอเริ่มสามารถหาหางเงิน ได้เองทำงานได้เองอะไรอย่างเงี้ยเขายิ่งรู้สึกว่าเออเขาเขาจะทำอะไรก็ได้นี่เขาไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบของความคาดหวังของสังคมอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูว่าอันนี้ประเด็นนี้เดี๋ยวไว้แตกเป็นอีพีต่อไปเนาะมันจะมีอีกประเด็นหนึ่งพี่ปั๊มอันนี้อันนี้ลองเสริมดูว่าแบบถ้าพลิกนิดเดียวพี่มันจะมีหลายๆละครละหลายๆเรื่องที่นำเสนอภาพของสามีหรือภาพของผู้ชายที่จะไม่ให้เมียไปทางาน ใช่ง่มันเป็นแบบความคิดโอซคูมากอะไรเนี่ยซึ่งมันอาจจะไปถึงประเด็นของเรื่องว่าแบบท็อกซิกมัสคลิเนตี้ได้ว่าแบบเฮ้ยแต่จริงๆอ่ะเขาก็แค่อยากจะเป็นผู้นําครอบครัวที่ดีไงทําไมถึงแบบทําไมถึงฟังเขาไม่ได้ละ่ะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้เรารอคุยกันรอบหน้าหรือว่าน่าสนใจซึ่งจริงๆไอเดียนี้ก,ก็ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าพี่พี่รู้สึกว่าต่อไปเรื่องเหล่านี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ถูกพูดถึงในละครอีกเพราะมันไม่สะท้อนชีวิตเลยมันไม่สะท้อนชีวิต ภาพปัจจุบันของคนนะ่ะคือคือในในยุคนี้มันคือต่างคนต่างต่างต้องทํางานต้องให้ต้องต้องแบบให้เกียรติกันนะคือพี่ว่าชีวิตครอบครัวหรือความรักก็ตามนอกจากเราจะเป็นของกันและกันแล้วเราต้องเป็นตัวของตัวเองด้วยในมิติใดมิติหนึ่งดังนั้นนี่คือการที่จะต้องบังคับให้คนคนหนึ่งเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นพี่ว่ามันมันไม่ใช่อะไรอย่างนี้ พอเราฟังกันมาถึงตรงนี้กาใครอาจจะนึกออกว่าเวลาเราเห็นละครที่ผู้หญิงอายุมากกว่าและเราเห็นตัวละครพระเอกที่อายุน้อยกว่าสิ่งที่มันสะท้อนภาพเห็นชัดเจนแล้วว่าทําไมละครแบบนี้ถึงเกิดขึ้นค่อนข้างมีจํานวนปริมาณที่เยอะขึ้นเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งคนดูละครคือคนเหล่านี้คนผู้หญิงโสด working woman ที่อาจจะกลับบ้านไปนั่งห่อเขียว ฉันทางานหนักเหลือเกินเปิดทีวีดูละครดีกว่าใช่จริงพี่ว่าพี่ว่าอย่างอย่างเมื่อกี้ก็ทาวความไปตอนต้นนิดนึงอบอกว่าจริงๆรแล้วกลุ่มคนกลุ่มเนี้คือกลุ่มคนที่มีกําลังซื้อเยอะมาก <c oughs> แล้วก็ถ้าเกิดถามว่าคนที่ยังคงดูละครอยู่พี่ว่าก็คือคนกลุ่มนี้แหละอ,อืแล้วก็สําหรับผู้หญิงที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทํางานเ <c oughs> ขาก็อาจจะไม่ได้ใช้เวลาในการออกไปข้างนอกดังน,นั้นสื่อที่เขาอยู่ด้วยอ่ะ <c oughs> มันก็คืออย่างนี้แหละละคร อ,อ,อาจจะดูโ t ทอะไรสักอย่างหนึง่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็มีกำลังเสือมีกำลังสเปนนะดังนั้นนะการที่ละครจะประสบความสำเร็จในแง่นึงก็คือการพูดถึงสิ่งที่คนที่กลุ่มคนที่ดูข่าวเป็นอยูอออ่พี่ก็เลยคิดว่าในแง่เนี้ยเมันก็เลยกลายเป็นละครอันเนี้ยกลายเป็นสิ่งที่มันฮิตขึ้นมาแล้วก็ในอีกมุมหนึ่ง มีคนเคยพูดว่าไม่ว่าผู้หญิงคนไหนจะโตแค่ไหนก็ตามเรายังคงมีเด็กผู้หญิงอยู่ในใจของเราแม้จะผู้หญิงจะโตแค่ไหนหรือว่าจะอายุมากแค่ไหนแล้วท้ายที่สุดแล้วเขาก็ยังมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอยู่ในตัวเขาเองถามว่า,าเป็นโสดอาจจะมีความสุขแต่ในมุมหนึ่งเขาก็มีแฟนตาซีบางอย่างว่าสักวันหนึ่งเขาก็อยากเป็นที่รักของใครสักคนเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะ เปลี่ยนไปเด็กๆก็จะรู้สึกว่าเออถ้าเกิดสมมติว่าเจอผู้ชายที่อายุมากกว่ามันก็คงอบอุ่นดีนะอ,อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราโตขึ้นเราก็จะเริ่มเรียนรู้จากประสบการณ์หลายๆอย่างว่าเออมันไม่จําเป็นเลยจริงๆแล้วคนที่ตอบโจทย์ชีวิตเราในแง่ที่ฉันมุ่งมั่นฉันทํางานมากฉันกลับมาบ้านฉันไม่ได้ต้องการเอาใจใครแล้วการมีผู้ชายสักคนหนึ่งที่พร้อมจะเอาใจเราม,มันก็อาจจะตอบโจทย์ชีวิตและความเป็นตัวตนในวัย ที่เขาเป็นอยู่ก็ได้ใช่ไหมตาฟังแล้วรู้สึกดีจังเลยอ่ะเอาแต่ก็ไม่ได้พูดถึงทุกคนนะคะแต่ว่าอเคหลายหลายคนแหละจริงๆความแฟนตาซีถึงชีวิตคู่ความแฟนตาซีถึงการแต่งงานอะไรก็คงเป็นเรื่องที่ดูสดใสดีนะฟังแล้วมันดูอาจจะแบบบางคนอาจจะไม่ต้องการก็ได้แต่ถ้าถามว่ามันมีมันก็ดีมันก็ได้คงดีแหละใช่ซึ่งพี่ว่ามันก็เป็นมุมที่ดีมากนะเพราะว่าถ้าเกิดเราลองย้อนดูเนี่ยในละครในยุคหลังๆนะ คาแรคเตอร์ของผู้หญิงที่อายุมากกว่าและครบเด็กอ,ะอ่ะไม่ได้ดูแบดอ่ะไม่ได้ดูไม่ได้อยู่ไม่ได้ดูแย่อเออ,อซึ่งแบบลองเปรียบเทียบดูสมัยก่อนอยางไงยทุกเรื่องเลยจะกลายเป็นว่าอ่ะ เป็นอ,อาจจะพี่ยกตัวอย่างเรื่องนี้มันคลาสสิกมากคุณหญิงบ่าวตังซึ่งน้องๆอาจจะไม่ได้ดู <c oughs> ซึ่งมันแบบมันคลาสสิกมากว่าแบบเป็นแบบคือคือถ้าเกิดอดจท้าความจําไม่ค่อยได้นะอย่างเช่นสมมุติคือเรื่องมันเป็นว่าเขาก็เป็นเด็กเด็กสาวใจแตกแล้วก็แต่งงานกับผู้ชายอายุมากหรืออะไรสักอย่างพี่จาไม่ได้แหละแล้วเขาก็มีลูกพอเสร็จตาหลังเนี่ยเขาก็ร่ํารวยมาจากการที่ที่สามีแก่ตายอ,ะ <c oughs> อ่ะเ <c oughs> อออะไรอย่างเงี้ยเออแล้ววันหนึ่งตัวเองก็ มันเหมือนกับว่ามันถูกเทินตัวเองว่ากายเขากลายเป็นผู้หญิงสูงอายุที่มีเด็กเข้ามาเหมือนตัวเขาที่เคยเข้าไปอเออพอทีนี้เนี่ยออตัวลูกเนี่ยก็เกิดว่า ผู้ชายคนนี้เข้ามาในชีวิตแล้วเกิดว่าผู้ชาย,ยไปรักลูกของตัวเองอะไรแค่ม,มันก็เลยกลายเป็นความฟาดงวงฟาดงาซึ่งโหดมันดูแบบน่าก,กลัวมากแล้วแล้วลมันเป่าเลยแบบสมัยก่อนละครมันทั้ง30ิตอนด้วยม,มันเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ,อแล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่แบบแม้แต่ตัวคุณหญิงกิรติอเอรอย่างเงี้ยบางทีเราฟังตอนนี้นะเราอึ้งนะอายุ29อย่างเงี้ยหนูยังไม่มีสามีเลยโอ้โหตายแล้วผู้หญิงอายุ29ตอนดีร้องไห้แล้วใช่ไหม แล้วแต่งงานสมัยนี้เราแต่งงานนี่30อัพใช่ซะเป็นส่วนใหญ่อย่างเงี้ยเออแต่ว่าถ้าเกิดคุณหญิงกิรติมาอยู่ถึงวันนี้ก็อาจจะแบบรู้สึกว่าอุ้จริงๆฉันมีทางเลือกในชีวิตเยอะมากเลยดูกแล้ว<ะ>กลังจ,จะพูดถึงคุณหญิงกิรติว่าเออซีนนั้นเป็นตำนานมากหนูอายุยี่สิบเก้าแล้วยังไม่มีสามีเลย คุณแม่หนูสวยไหมคะ <laughs> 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 แล้วทำไมวะยี่สบเก้าเราทำไมอ่ะมันก็มันก็ทําให้เห็นการชิฟของโลกที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ <c oughs> ใช่ใช่ซึ่งจริงๆพี่ก็ว่าพี่ว่ามันมันไม่มันไม่ใช่ประเด็นเลยอะตอนนี้เนานะเพราะว่าทุกคนด้วยด้วยปัจจุบันเนี้ยคือคุณค่ามันไม่ได้ถูกวัดกันด้วยคุณค่าเพียงอย่างเดียวแล้วอะทุกคนมีมีมีมายเซตเกี่ยวกับคุณค่าที่แตกต่างกันดังนั้นน่ะมันไม่จําเป็นว่าเราจะต้อง อยู่ในกรอบความคิดเดิมๆกรอบของอายุกรอบของเพศแล้วก็กรอบที่กลัวว่าสังคมจะมองเรากลับมายัางไงทุกคนมันสามารถเป็นตัวของตัวเองและเลือกในสิ่งที่ใช่ที่สุดของตัวเองได้โดยที่ไม่ได้ไปกระทบกระเทือนใคร<า>อ่ะนั่นแะอีกประเด็นหนึ่งที่อันนี้อยากชวนพี่ปั๊มคุยที่อันนี้ เพิ่มเติมเข้ามาคือนอกเหนือจากการที่ละครนี้กําลังสะท้อนภาพของผู้ชมในปัจจุบันว่าเฮ้ยคนวนัยนี้ผู้หญิงโซดผู้หญิงเก่ง working woman อีกแง่หนึ่งในแง่ของการทํางานของกลุ่มคนทําละครอ,อันนี้ก็เป็นอีกแง่ที่น่าสนใจมากว่ามันคือการป้อนนักแสดงหน้าใหม่เข้าสู่วงการในรูปแบบใหม่ เอ่ออันนี้ก็เป็นประเด็นที่ดีที่หนุยพูดขึ้นมาเนาะเช่นอย่างตอนที่อ่ะเกมรักเอาคืนอันนี้หนูว่าเป็นเป็นเป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากว่านั่งเอกคือนุ้นวรนุษย์ที่ไปเล่นละครให้กับเจมี่ยี่สิบห้าเป็นครั้งแรกอืมอาจเราต้องยอมรับก่อนว่าเรตติ้งเจมี่ยี่ห้าไม่ได้โตมากนะฮะแต่ว่าละครเรื่องนี้เรตติ้งดีมากและเป็นการพิสูจน์ว่านุ่นวรนุษอยู่ที่ไหนเรตติ้งก็ดีนะคะถ้าพี่นุ่ยได้ฟังอยู่อยากเรียนเชิญมานั่งคุยกันสักครั้งก็คืออย่างพระเอก ซอฟต์แวร์อันหน้าใหม่มาคะแต่กลายเป็นว่าปกบทของป้องอืป้อง,อองในเรื่อง,องกลายเป็นบทที่ทุกคนจดจําได้แล้วก็แจ้งแจ้งเกิดเขาในฐานะนักแสดงหรืออีกอันนึงอย่างเนี่ยอย่างให้รักพิพากษาพี่ปัม๊มน้องกองทัพพีคคือใครนะน้องเป็นใครรู้แค่ว่าน้องเป็นลูกชายของพี่ปราบยุทธพิชยัยแล้วใครวะแต่ไม่รู้ฉันอยากดูเบลล่าอ่ะอก็เลยเอาเบลล่ามาประกบกองทัพพีคเป็น จด้านเหระเจด้านเหม,มือนปัดดันเหมือนปัดดันหรืออย่างอีกแง่หนึ่งฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของนักแสดงหน้าใหม่เนาะอ,อีกแง่หนึ่งก็อย่างรักใช่ใหม่ที่หัวใจต้องการที่มีแพนเค้กกับน้องนิวที่ติภูิอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นการเชื่อมกันระหว่างโลกสองโลกฮะโลกของละครแบบโอสกูนักแสดงเบอร์ใหญ่อาจจะมีชื่ออยู่แล้วชื่อใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยรวมบวกกับละครจากโลกใหม่กลุ่มคนละครจากโลกใหม่คือนักแสดงหน้าใหม่ที่มีฐานแฟนจํานวนมากแต่ ยังไม่อาจจะยังไม่โก m มส s หร mm ือ hmm. เป็นที่รู้จักในวงกว้างขนาดนั้น mm hmm. ก็เอามาเจอกันเป็นซะเลยง่ายดี mm hmm. อะไรเงี้ย mm hmm. ซึ่งก็ทําให้เห็นว่าเอ้ยนี่ก็คือการปรับตัวครั้งหนึ่งของของละครไทยเหมือนกันที่ mm hmm. เฮ้ยเราเราจะเรามีบุคลากรในวงการเยอะมากอะที่เป็นหน้าใหม่แล้วเราจะทาไงให้เขาได้มีพื้นที่ได้เฉิดฉ mm hmm. ายอะไรเงี hmm. ้ยอย่างน้องกองทัพอะหนูแบบไม่เคยเห็นเขามาก่อนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์นะ mm hmm. ถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ถูกใจเราขนาดนั้นหน้าตาไม่ได้หล่อเราถูกใจเราขนาดนั้นแต่ว่ามีเสน่ อะไรยงี้ใช่ก็ก็เป็นไอเดียที่ดีพอดีว่าพูดถึงรักใช่ไหมที่หัวใจต้องการพี่พีผีประเด็นหนึ่งพอดีว่าในเรื่องเนี่ยมันมีการพูดถึงความสัมพันธ์อีกหลายๆรูปแบบนะครับอย่าง มีมีในเรื่องมีคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง free sex ก็คือคุณมินม้นมิ<ะ>้นใช่ก็คือแบบจะค่อนข้างแบบ free sex หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นแบบเด็กๆรุ่นน้องแต่ว่าคือคบกับแฟนซึ่งแฟนเนี่ยแบบว่าเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องได้ราวห,หางเงินไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วคือสุดท้ายเขาก็เลิกอะไรเงี้ยซึ่งแบบพี่ว่ามันเป็นมันเป็นอีกในแง่หนึ่งนะในมุมที่ว่า ผู้หญิงสมัยเนี้ยมีทางเลือกอม,มีทางเลือกที่จะใช้ชีวิตในหลายๆรูปแบบถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดลองผิดลองแบบว่าเอาไปนอนกับผู้ชายก็เถอะแต่ในขณะเดียวกันคุณมีความสัมพันธ์แต่ผู้ชายมันไม่เวิร์กอะ่ะคุณก็เลิกได้ก็เห็นมีใครจะว่าเลยอะไรอย่างเงี้ยอืถึงเวลาที่ฉันจะต้องมีิทธิ์มีเสียงบ้างแล้วอะไรใช่แล้วก็คือคือในในในเรื่องเนี้ยมันพูดถึงเรื่องของการใช้เงินซึ่งจริงเรื่องการใช้เงินกับ การเป็นคนรักกันเนี่ยม,มันเป็นเรื่องที่พูดยากมากเลยนะ<ช>แต่มันเป็นเรื่องที่สําคัญมาก ดังนั้นเนี่ยใดๆก็ตามเราเราควรจะต้องกล้าพูดอย่างในเรื่องอายุเท่ากันมันยังพูดได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าวันหนึ่งที่ผู้หญิงและผู้ชายที่อายุมากกว่ามันย้อนกลับไปที่เดิมว่าจริงๆผู้หญิงที่อายุมากกว่าถ้าเขามีสลาภาพทางการเงินมากกว่าการที่เขาจะจ่ายผู้ชายก็ไม่ใช่หมายความว่าเขาถูกปลอกลอกนะืแต่ก็มันถูกไหมเพราะว่ามันก็คือการใช้ชีวิตร่วมกันเท่านั้นเองอถ้าเกิดเรามองในมุมนั้นแล้วทําไมเราไม่คิดว่าผู้หญิงไปปลอกลอกผู้ชายบ้างถ้าเกิดสมม,มุติว่าผู้ชายจะ เลี้ยงดูเนาะความรู้สึกมันต่างกันใช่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 เท่ากับว่าวันนี้ที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ในเรื่องของละครที่มีนางเอกอายุมากกว่าผู้ชายเนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่พี่ปั๊มพูดไว้แล้วเราอยากสรุปกันอีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่านี่คือยุคของการที่ละครเองก็พยายามจะส่งแมสเซจบอกมาให้เราฟังอยู่เสมอว่ามันคือยุคไม่ช้อยส์อะทางเลือกของฉัน่ะมันไม่ได้ว่าจําเป็นว่ากรอบสังคมใดๆจะสามารถมากดทับ สิ่งเหล่านี้ได้ไม่จําเป็นว่าผู้ชายต้องเป็นชางเท้าหน้าเสมอไม่ได้จําเป็นว่าผู้หญิงจะเป็นคนฟรีเซ็กซ์ไม่ได้หรือไม่ได้จําเป็นว่าเอาผู้หญิงแก่จะต้องตายอย่างโดดเดี่ยวขึ้นคาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อีกแล้วเลยหรือแม้ว่าการเป็นสาวโสดก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดอย่่างทีคิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็คือก็เลยรู้สึกว่าเออมันถึงจุดที่เราอาจจะต้องละทิ้งกรอบความคาดหวังของสังคมออกไปเนาะไม่ได้จําเป็นว่า ฉันอายุสาสิบแล้วฉันต้องมีบ้านมีรถอาจจะไม่จําเป็นฉันจะอาจจะเช่าบ้านไปอยู่ไปทั้งชีวิตก็ได้แต่ทาไมหรอหนึกออกมาอะไรอย่างเงี้ย่งอันนี้ก็สามารถมองได้กว้างๆเหมือนกันอคือพี่ว่าทุกคนมันมีคุณค่าในตัวเองอยู่ที่ว่าเราจะอะไรที่มันสอดรับกับชีวิตที่เราคิดว่าเราเป็นแล้วมีความสุขสิ่งนั้นนะคือสิ่งที่สําคัญที่สุดสําหรับสําหรับทุกๆคนสําหรับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือชายก็ตามอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่กรอบอายุที่พลาเลือนไปแล้วนะแต่ว่ากรอบความคาดหวังทุกอย่างของสังคมกล็ลองจะค่อย ถอดถอยออกไปแล้วทําให้พวกเราเป็นธรรมชาติกันมากขึ้น mm hmm. เราได้ใช้ชีวิตกันอย่างฟรีวิวมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งหรือว่าอันเนี้ยก็อาจจะเป็นบุตรหมายใหม่เป็นการเริ่มต้นดีๆ mm hmm. ของวงการละครบ้านเรา mm hmm. นะครับผมแล้ววันนี้เรื่องราวของผู้หญิงอายุสูงกว่าผู้ชายในละครไทยก็อยากชวนทุกคนมาคุยกันครับถ้าใครเห็นด้วยหรืออยากพูดคุยกันเรื่องไหนอยาก แบบเสริมแต่งประเด็นไหนนะครับพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับรวมไปถึงสามารถติดตามฟังพอดแคสต์โลกคือละครได้นะครับทุกวันอังคารเวลา2ทุ่มตรงนะครับได้ทุกพอดแคสต์เพลเยอร์นะครับทั้ง Apple p o d c a s t g o o g l e Podcast Spotify s o u n d c l o u ลและ YouTube ของ The Standard Pop นะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้น้องนุ้ยอรันหนองพนครับปามวีรวัลยอจุตมานัทครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โลกคือละครตอนหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ The Standard Podcast, the voice that shapes and shifts the culture.